ตอนที่ สองร้อยห้าสิบ อาจารย์มาถึงแล้วซูโอฟาใช้แผ่นหนังบนโต๊ะหินหยิบปากกาขึ้นมาย้อมมันด้วยหมึกจากนั้นตั้งสมาธิและเขียนลงบนแผ่นหนังอย่างระมัดระวัง เธอเขียนลำดับวงตระกูลของตระกูลสมิธจากหัวหน้าครอบครัวคนแรกเธอเขียนลงไปทีละระดับและเขียนชื่อหลายร้อยชื่อในพริบตา ที่น่าสนใจคือเธอไม่ได้เขียนชื่อเหล่านี้ด้วยลายมือเดียวกันแต่เขียนด้วยลายมือที่แตกต่างกันสำหรับทุกๆสองหรือสามชั่วอายุคน ปรากฏว่าลำดับวงตระกูลที่มีประวัติยาวนานไม่สามารถเขียนโดยคนคนเดียวกันได้คนเราจะเขียนลำดับวงตระกูลอย่างมากที่สุดสองหรือสามชั่วอายุคนก่อนที่เขาจะหมดอายุขัยและตายดังนั้นทุกๆสองหรือสามชั่วอายุคนจะถูกแทนที่ด้วยลายมือใหม่ด้วยวิธีนี้เท่านั้นจึงจะดูไร้รอยต่อได้ ทุกคนอดไม่ได้ที่จะถอนหายใจช่างน่าประทับใจช่างงดงามเหลือเกินเชอลูกล่าวว่าสิ่งที่ทรงพลังที่สุดคือความทรงจำของซูโอฟาคุณจำชื่อนับร้อยเหล่านี้ได้อย่างไร ซูโอฟายักไหล่ไม่ฉันจำไม่ได้ทั้งหมดคนดังในประวัติศาสตร์เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่เป็นชื่อจริงและฉันก็เลือกชื่ออื่นมามากกว่าครึ่งทุกคนเธอเปิดเผยการกระทำที่ฉ้อฉลของ เธอปัสเจรีซูโอฟาเขียนต่อไปทีละชั้นและในที่สุดชื่อจอห์นโรแลนด์สมิธก็ปรากฏขึ้นและอีกสี่ชื่อถูกเขียนภายใต้ชื่อนี้โดยแต่ละชื่อมีชื่อวันเกิดและวันตายของภรรยา นี่คือลูกชายสี่คนของจอห์นโรแลนด์สมิธซูโอฟากล่าวว่าพวกเขาล้วนเป็นชื่อจริงยิ่งชื่อสมัยใหม่มากเท่าไหร่คุณก็ยิ่งต้องใช้ชื่อจริงวันเกิดจริงและวันตายจริงมากเท่านั้นไม่เช่นนั้นจะถูกเปิดเผยได้ง่าย ด้วยเหตุนี้เธอจึงขีดเส้นใต้ลูกชายคนที่สี่ของจอห์นโรแลนด์สมิธและเขียนว่าร็อบบี้สมิธที่นี่วันเกิดของเขาคือวันที่สิบกันยายนหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ซึ่งเป็นชาวราศีกันย์เมื่อยี่สิบปีที่แล้ว ร็อบหัวเราะโย่ดูเหมือนว่านี่คือตัวตนปลอมของฉัน ซูโอฟาพยักหน้าไม่สำคัญว่าคุณจะใช้ร็อบบี้เป็นชื่อของคุณหรือไม่มีคนชื่อเดียวกันแปดร้อยคนในอาณาจักรแกรนหรือไม่ก็เป็นพันคนคุณไม่ต้องกังวลว่าคนอื่นจะรู้ว่าเป็นคุณพูดอีกอย่างฉันสงสัยว่าชื่อคุณไม่ใช่ร็อบบี้เลยและชื่อที่คุณใช้ในเวสไวทาวเป็นเพียงนามแฝงของคุณ ร็อบบี้แข็งเล็กน้อยแล้วหัวเราะนักผจญภัยสามคนที่อยู่ข้างๆเขาก็ตัวแข็งเช่นกันและหลังจากนั้นไม่กี่วินาทีกอด้าก็ยิ้มและพูดว่าถูกต้องตอนนี้ฉันคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วคุณร็อบใช้นามแฝงตลอดเวลาถ้าฉันจำไม่ผิดคุณชื่อคนแรกที่มารายงานฉันคือวิชอโมนาโมเชนเดอบูยอหรือชื่ออื่นที่ควรเป็นชื่อจริงของคุณว้าวตอนนี้คุณรู้ทุกอย่างแล้วร็อบมีความสุขและนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่เขามายังโลกนี้เมื่อครึ่งปีก่อนเขาอดหัวเราะไม่ได้เขาไม่มีความสุขมานานแล้วความทรงจำเป็นสิ่งที่มีความสุขเสมอ ตอนนี้คุณคือร็อบบี้สมิธหลานชายของจอห์นโรแลนด์สมิธจอมเวทแห่งลมและผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวในตระกูลสมิธคุณต้องสร้างเรื่องราวขึ้นมาใหม่ว่าทำไมคุณถึงไม่ตายใน Black Earth Tower จากนั้นคุณจะต้องสามารถอธิบายได้ว่าคุณซ่อนตัวอยู่ที่ไหนในช่วงสิบหกปีที่ผ่านมาและทำไมคุณถึงไม่ออกมาซูโอฟากล่าวระหว่างที่เจ้ากำลังแต่งเรื่องข้าจะทำให้ลำดับวงตระกูลนี้ดูเก่าถูมันด้วยทรายอบมันด้วยไฟจงใจเทหมึกลงบนมันแล้วเช็ดออกม้วนมันขึ้นแล้วเปิดซ้ำแล้วซ้ำอีก ฉันต้องทำให้ดูเหมือนแผนภูมิต้นไม้เก่าแก่ที่ได้รับการอนุรักษ์มาเป็นเวลาหลายปีแทนที่จะเป็นของปลอมที่เพิ่งเขียนขึ้นมา ซูโอฟากล่าวว่าต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งจะใช้เวลา สองสาม วันนอกจากนี้ฉันต้องทำตราสัญลักษณ์ประจำตระกูลทำตราประทับปลอมและประทับตราจดหมายปลอมหลายๆฉบับเมื่อทำสิ่งนี้เสร็จแล้วคุณสามารถใช้มันได้ตัวตนปลอมเพื่อผสมผสานเข้ากับโรงเรียนเพื่อเรียนรู้วิธีการสร้างไอเทมเวทมนต์ ร็อบบี้ชูนิ้วโป้งให้เธอและพูดด้วยรอยยิ้มได้โปรด ไม่กี่วันผ่านไปในพริบตาเย็นวันนั้นกองคาราวานขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นที่ประตูทางตะวันออกเฉียงใต้ของเมืองเวสวิน มันถูกเรียกว่ามหึมา เพราะขนาดของมันใหญ่กว่ากองคาราวานทั่วไปมาก กองคาราวานที่ใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นในเมืองเวสไวมาจากกูกุและจิจิซึ่งมารับดาบเหล็กและชุดเกราะและส่งรถม้ามากกว่าหนึ่งโหล ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ยากอยู่แล้ว ครั้งนี้กองคาราวานเต็มไปด้วยวัวมีชีวิตหลายร้อยตัว แกะมีชีวิตหลายร้อยตัว และหมูมีชีวิตหลายร้อยตัว ซึ่งเต็มถนนอย่างเป็นทางการทั้งเส้น ถนนอย่างเป็นทางการเต็มไปด้วยหัว ยามที่ดูแลเมืองคิดว่ามีการโจมตี เขาเกือบจะกดกริ่ง แต่โชคดีที่เขาหยุดได้เร็ว ฝูงปศุสัตว์ชุดนี้ถูกส่งมาจากสมเด็จย่า และกูกุและจิจิก็อยู่ในกองคาราวานขนาดใหญ่นี้ พร้อมกับช่างฝีมือเก่ากลุ่มแรกที่มาที่เวสไวทาวในฐานะครู เมื่อช่างฝีมือเก่าเหล่านี้ได้รับคำสั่งจากราชินีว่าพวกเขาจะมาที่เวสไวทาวเพื่อสอน พวกเขาส่วนใหญ่รู้สึกไม่สบายใจ และหลายคนถึงกับกังวลว่ากองทัพของอาณาจักรทะเลทรายจะบุกผ่านเวสไวทาวและลังเลเล็กน้อยที่จะออกเดินทาง จนกระทั่งมีข่าวว่ากองทัพของอาณาจักรทะเลทรายพ่ายแพ้ ในที่สุดพวกเขาก็รู้สึกสบายใจและสามารถมาถึงเวสไวทาวได้อย่างกล้าหาญอย่างไรก็ตาม พวกเขาจากบ้านเกิดและมายังเมืองที่ไม่รู้จักเพื่อใช้ชีวิตใหม่ ซึ่งยังคงเต็มไปด้วยความกังวลและความกลัวเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา มาถึงตอนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์ หนึ่งแปดแปดแปด และใกล้จะถึงฤดูใบไม้ผลิแล้วตอนนี้ยังเป็นฤดูหนาวถนนก็เย็นและมีหิมะตกช่างฝีมือเก่าติดตามกองคาราวานมาหลายวันเหน็ดเหนื่อยและถูกลมฝนและหิมะพัดมาพวกเขาทั้งหมดเป็นสีดำด้วยความหนาวเย็น ไม่เพียงแต่หนาวสำหรับพวกเขาเท่านั้น แต่พวกเขายังเต็มไปด้วยคำถามเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขา ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกไม่มีความสุขตั้งแต่แรกเห็นประตูเมืองของเวสไวทาวพวกเขาทั้งหมดกลัวที่จะเข้าไปในถ้ำเสือ พวกเขาไม่รู้ว่าหลอดที่นี่เป็นอย่างไรและพวกเขาจะอายหรือไม่ เมื่อพวกเขากระวนกระวายใจประตูของเวสไวทาวก็เปิดออกและแทนที่จะนั่งบนรถเข็นร็อบบีกลับออกมาโดยเหยียดขาตรงและยืนอย่างเคร่งขรึมข้างประตูพร้อมกับการต้อนรับที่เคร่งขรึมที่สุด กูกูและจิจิคิดว่าร็อบบีมาที่นี่เพื่อต้อนรับพวกเขาแต่เมื่อพวกเขาก้าวเข้ามาอย่างรวดเร็วและกำลังจะทักทายร็อบบีก็ขยับเท้าและเตะพ่อค้าทั้งสองออกไป จากนั้นเขาก็ยิ้มให้ช่างฝีมือเก่าที่อยู่ข้างหลังพวกเขาและพูดว่าสวัสดีอาจารย์ฉันชื่อร็อบยินดีต้อนรับสู่เวสวินทาวน์ ฮะช่างฝีมือชราชะงักเล็กน้อยรู้สึกแปลกเล็กน้อยร็อบเป็นลอร์ดแห่งเวสวินทาวน์ไม่ใช่หรือลอร์ดออกมาพบคนอย่างเราตัวเป็นเป็นเพราะอะไร เขาพูดอย่างอ่อนโยนและเป็นกันเองเช่นกันและเขาให้ความสำคัญกับทัศนคติของเขามาก ชั่วขณะหนึ่งทุกคนรู้สึกปลื้มปิติเล็กน้อยความกลัวเวสไวทาวของพวกเขาและความกังวลเกี่ยวกับชีวิตใหม่ของพวกเขาไม่สามารถช่วยให้คลายลงได้มากนัก บทที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด วิทยาลัยเทคนิคขั้นสูงเวสไว ทัศนคติของร็อบไม่เพียงแต่สร้างความประหลาดใจให้กับช่างฝีมือเก่าเท่านั้นแต่ยังรวมถึงทุกคนที่อยู่รอบตัวเขารวมถึงแต่ไม่จำกัดเพียงบารอนนูโอลันบิชอปเอลซี่อัศวินเทมพลาหมายเลขแปดและชาวเมือง ทุกคนกำลังคิดว่าก็อดฟาเธอร์เคารพช่างฝีมือเหล่านี้มากขนาดนั้นเลยหรือ พวกเขาไม่ใช่ช่างฝีมือระดับปรมาจารย์พวกเขาเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญพวกเขาไม่ได้ยอดเยี่ยมขนาดนั้นใช่ไหม ร็อบบีมีเหตุผลของตัวเองในการทำเช่นนั้นอย่างแน่นอนชาวเมืองกลุ่มหนึ่งในเวสไวทาวน์อยู่ในระดับเมืองเท่านั้นในแง่ของระดับความรู้และเทคโนโลยีของพวกเขาแน่นอนว่าตอนนี้ช่างฝีมือผู้เชี่ยวชาญจากเมืองใหญ่เข้ามาเขาต้องแสดงความเคารพต่อครูและให้ความสำคัญกับการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพของผู้คนและเริ่มต้นเส้นทางที่กว้างขึ้น อย่างไรก็ตามในยุคนี้นอกจากนักมายากลแล้วคนส่วนใหญ่ยังไม่รู้จักคุณค่าของความรู้และเทคโนโลยี นอกเหนือจากความเคารพของช่างฝีมือระดับปรมาจารย์แล้ว ช่างฝีมือคนอื่นๆพูดได้เพียงว่าชีวิตนั้นผ่านไปแล้ว ความเคารพที่พวกเขาได้รับนั้นน้อยกว่าการบริจาคของพวกเขามาก หากร็อบบี้ต้องการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกกระแสหลักนี้ เขาต้องเริ่มต้นที่ตัวเขาเองและเป็นผู้นำด้วยการเป็นแบบอย่าง ตราบใดที่เขาแสดงความเคารพต่อครูของเขา คนอื่นๆก็จะต้องปฏิบัติตามโดยธรรมชาติ แน่นอนว่าหลังจากที่ร็อบกล่าวคำต้อนรับผู้คนที่อยู่ข้างๆพวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำตามนูโอลุน เอลซี่ หมายเลขแปดและคนอื่นๆรีบพูดพร้อมกันว่ายินดีต้อนรับอาจารย์สู่เวสไวทาวน์ ร็อบบี้คนเกียจคร้านมากคราวนี้ขยันผิดปกติเขาขึ้นมาจับมือกับช่างฝีมือเก่าเป็นการส่วนตัวทีละคน เขาแสดงความเห็นอกเห็นใจต่อคนงานที่โดดเด่นและกล่าวว่าขอบคุณที่มาที่เมืองเวสวิน ในอนาคตคุณจะต้องเข้าใจความสามารถด้านการศึกษาของเมืองเวสวินนี้ ครู่หนึ่งช่างฝีมือชรารู้สึกว่าชีวิตมาถึงจุดสูงสุดแล้ว ร็อบบี้ยิ้มและพูดว่าโปรดมากับฉันและดูโรงเรียนที่ฉันเตรียมไว้สำหรับคุณ กลุ่มคนเดินไปที่เมืองและช่างฝีมือชรารีบตามร็อบบี้ไปแม้ว่าพวกเขาจะมาถึงจุดสูงสุดแล้ว แต่พวกเขาก็ยังรู้ว่าพวกเขาเป็นใคร เจ้านายให้หน้าคุณดังนั้นคุณควรรู้วิธีที่จะขอบคุณและเชื่อฟังเจ้านาย พวกเขาเพียงแค่ต้องทำงานที่ดีเพื่อหาเงินให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไม่นานคนกลุ่มนี้ก็มาถึงโรงเรียนที่อยู่ติดกับเขตหวางเจียง และเห็นป้ายโรงเรียนอยู่ไกลๆพร้อมกับคำใหญ่คำใหญ่สองสามคำว่า West Y Advanced Technical School นอกจากนี้ยังมีโคลงยาวแขวนอยู่ข้างๆ โคลงบนคือ ช่างฝีมือของใครแข็งแกร่งโคลงล่างคือ West Y Technical School แข็งแกร่งที่สุด โคลงนี้ค่อนข้างสับสนแต่เขียนโดยร็อบบี้ดังนั้นจึงไม่มีใครกล้าบ่น ร็อบสร้างโรงเรียนในครั้งสุดท้ายที่เขาคุยกับราชินี ทำเลที่ตั้งพิถีพิถันมากหน้าประตูโรงเรียนคือคลองเวสวินที่สวยงามซึ่งกังหันน้ำหมุนเอื่อยๆถัดจากโรงเรียนคือเขตหวางเจียง ด้านหลังเป็นเนินเขาที่มีทิวทัศน์สวยงาม การเรียนรู้ความรู้ในสถานที่ดังกล่าวเป็นงานฉลองสำหรับดวงตา อาคารสอนหลักไม่ได้ทำด้วยไม้แต่เป็นบ้านอิฐขั้นสูงช่างก่อสร้างทุกคนที่สร้างบ้านได้รับพรจากกษัตริย์และเดินเร็ว ซึ่งทำให้เวลาก่อสร้างสั้นลงมาก โรงเรียนรับเอาแนวคิดทางสถาปัตยกรรมที่ร็อบบีนำมาจากคนรุ่นหลังหน้าต่างหลายบานที่กว้างขวางสว่างสดใสพร้อมกระจกบานใหญ่ ช่างฝีมือรุ่นเก่ามองดูบ้านจากระยะไกลและชอบมันมาก เราพูดด้วยรอยยิ้ม มีหอพักครูหลังโรงเรียนที่คุณจะอาศัยอยู่ ฉันรับรองได้ว่าบ้านหลังนี้ดีกว่าอาคารสอนหลักนี้เสียอีก และคุณจะได้เห็นในอีกไม่ช้า เขาพาช่างฝีมือผ่านประตูโรงเรียน และสิ่งแรกที่พวกเขาเห็นคือสนามเด็กเล่นกว้างๆสองประตูทำด้วยโครงเหล็กและเชือกป่านทั้งสองด้านของสนามเด็กเล่น แต่ไม่มีใครรู้ว่าเป้าหมายจะทำอะไร ร็อบวางแผนที่จะสอนทุกคนให้เล่นฟุตบอลในอนาคต แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลา ร็อบบี้ชี้ไปที่สนามเด็กเล่นและพูดด้วยรอยยิ้มว่านี่คือสถานที่สำหรับนักเรียนออกกำลังกาย ครูควรใส่ใจในการออกกำลังกายและรักษาสุขภาพที่ดีเพื่อที่จะมีชีวิตที่ยืนยาว ช่างตีเหล็กชรายิ้มและงอลูกหนูของเขา การออกกำลังกายไม่ใช่ปัญหาสำหรับฉัน แต่ช่างตัดเสื้อตัวผอมๆข้างๆเขาหดตัวลงอย่างงุ่มง่าม ร็อบบี้ยิ้มและตบไหล่ช่างตัดเสื้อเก่า ไม่เป็นไรตราบใดที่คุณกินและแต่งตัวที่นี่ และวิ่งสองรอบในสนามเด็กเล่นทุกเช้า สุขภาพของคุณจะไม่แย่ไปกว่าช่างตีเหล็ก ทุกคนไปที่สนามเด็กเล่นซึ่งมีสระน้ำยาวพร้อมก๊อกน้ำเรียงกันเป็นแถว ช่างฝีมือเก่าจำสิ่งนี้ได้เฟาเช่เริ่มเป็นที่นิยมในไบรท์โรด พวกเขารู้ว่าก๊อกน้ำนั้นคิดค้นโดยร็อบบี้และได้รับการสอนครั้งแรกให้กับช่างฝีมือในเมืองเวสไวจากนั้นจึงแพร่กระจายไปยังถนนไบรท์จากเมืองนี้จึงไม่แปลกใจที่เห็นก๊อกน้ำที่นี่ อย่างไรก็ตามเมื่อช่างตีเหล็กเห็นสิ่งนี้พวกเขานึกถึงทักษะการรีดผ้าที่ยอดเยี่ยมของร็อบบี้และอดไม่ได้ที่จะมองร็อบบี้ด้วยสายตาชื่นชม ช่างฝีมือชราอดไม่ได้ที่จะถามว่านายท่านน้ำประปาไม่คิดเงินหรือ อย่าเรียกฉันว่าเจ้านายเรียกฉันว่าพ่อทูลหัวก็พอ ร็อบพูดด้วยรอยยิ้ม หอเก็บน้ำในเมืองนี้เริ่มใช้ถังเก็บน้ำเพื่อจ่ายน้ำกำจัดปั๊มเกลียวดังนั้นโดยทั่วไปการจ่ายน้ำจึงเป็นแบบอัตโนมัติทั้งหมดเหลือเพียงค่าบำรุงรักษาท่อน้ำแม้ว่าจะเป็นจัดให้นักเรียนฟรีๆไม่เสียหลาย ช่างฝีมือเก่าแปลกใจมองดูกงจักรน้ำที่หมุนช้าอยู่ริมคลองหน้าประตูโรงเรียนนั่นใช้สำหรับจ่ายน้ำหรือ พวกเขาถามด้วยความประหลาดใจช่างไม้ผู้เชี่ยวชาญจ้องมองที่กังหันน้ำอย่างระมัดระวังและเข้าใจอยู่พักหนึ่งมันตักน้ำในขณะที่หมุนและเทลงในอ่างเก็บน้ำข้างๆช่างไม้ผู้เชี่ยวชาญจ้องมองที่กังหันน้ำอย่างระมัดระวังและพยายามทำความเข้าใจอยู่พักหนึ่งมันตักน้ำในขณะที่หมุนและเทลงในอ่างเก็บน้ำข้างๆฉลาดมากฉันอยากพบช่างไม้ที่คิดค้นสิ่งนี้จริงๆข้าอยากบูชาท่านเป็นอาจารย์ ร็อบพูดด้วยความโกรธเฮ้ฉันชวนคุณมาเป็นอาจารย์แต่คุณอยากมาไหว้ที่นี่แทนเหรอ ช่างไม้ผู้เชี่ยวชาญพูดอย่างงุ่มง่ามว่าฉันไม่สามารถสร้างสิ่งที่ฉลาดเช่นนี้ได้ถ้ามีช่างไม้แบบนี้ที่นี่ฉันจะเป็นครูได้อย่างไรแล้วใครเป็นคนคิดค้นสิ่งนี้ ที่อยู่ใกล้เคียงเอลซี่หมายเลขแปดและคนอื่นๆชี้ไปที่ร็อบบีว่า Godfather ประดิษฐ์มันขึ้นมา ช่างไม้ผู้เชี่ยวชาญเกือบจะคุกเข่าลงไปที่ร็อบบีในจุดนั้นและขอให้เขาเป็นครู ร็อบตบไหล่เขาแล้วพูดด้วยรอยยิ้มถึงฉันจะรู้อะไรมากมายแต่ฉันไม่มีเวลาพานักเรียนไปหรอกในอนาคตทักษะที่ฉันรู้จะถูกส่งต่อให้คุณครูก่อนแล้วค่อยว่ากันคุณจะสอนพวกเขาให้กับนักเรียนเมื่อได้ยินเช่นนี้ช่างฝีมือชราก็ดีใจอย่างมากขอบคุณสำหรับของขวัญมากมายจากท่านพ่อทูลหัวตอนที่สองร้อยห้าสิบสองฤดูใบไม้ผลิมาถึงแล้ว หลังจากนั้นไม่นานช่างฝีมือเก่าก็ดูแลหอพักของพวกเขาเป็นอย่างดีซึ่งยังเป็นบ้านอิฐที่มีห้องครัวและห้องน้ำคุณภาพสูงดีกว่าบ้านของพวกเขาที่ถนนสว่างมากและร็อบยังเตรียมสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันทุกประเภทไว้ล่วงหน้าอย่างระมัดระวัง ในคำพูดของร็อบบี้สิ่งนี้เรียกว่าเช็คอินเป็นการรักษาที่เฉพาะบุคลากรด้านเทคนิคอาวุโสเท่านั้นที่สามารถเพลิดเพลินได้เฉพาะเมื่อประจำการอยู่ในเวสไวทาวน์ ผู้คนเติบโตขึ้นและเมื่อช่างฝีมือเก่าเห็นว่าร็อบบี้ให้การปฏิบัติที่ดีเช่นนี้พวกเขาก็คิดในใจไม่ได้ว่าพ่อทูลหัวใจดีกับเรามากเราต้องทำตามความคาดหวังของเขาและสอนนักเรียนของเราให้ดี เมื่อช่างฝีมือเรียบร้อยร็อบบี้ก็นับประเภทของช่างฝีมือที่มาถึงครั้งนี้ ครั้งนี้มีคนมาไม่มากนักมีเพียงช่างตีเหล็กเก่าช่างไม้เก่าช่างตัดเสื้อเก่าชาวนาเก่าแม่ครัวเก่าและผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ปีกรวมหกคนที่นำเทคโนโลยีผู้เชี่ยวชาญหกประเภท เช้าวันรุ่งขึ้นการลงทะเบียนเฟสแรกของโรงเรียนเทคนิคขั้นสูงเริ่มต้นขึ้นป้ายโฆษณาขนาดใหญ่ถูกวางไว้ใจกลางเมืองเฟสแรกของการลงทะเบียนของโรงเรียนเวสไวแอดวานซ์เทคนิคอลสคูลได้เริ่มขึ้นแล้วรับสมัครนักเรียนที่สนใจในหกอาชีพได้แก่ช่างตีเหล็กช่างไม้ช่างตัดเสื้อชาวนาพ่อครัวและนักเพาะพันธุ์โดยมีค่าเล่าเรียนเดือนละสิบเหรียญเงิน ค่าเล่าเรียนที่สูงทำให้ผู้คนในเมืองเวสวินตกใจและคนกลุ่มหนึ่งมารวมตัวกันรอบป้ายและพูดว่าฉันไม่สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งนี้ได้เลย จำเป็นต้องใช้เงินมากมายเพื่อเรียนรู้ทักษะหรือไม่ฉันไม่ไปแต่ไม่นานธงผืนที่สองก็ถูกดึงออก Godfather จะเสนอทุนนักเรียนให้กับทุกเมืองที่ลงทะเบียนเรียนด้วยเงินช่วยเหลือแปดเหรียญเงินต่อเดือนคุณต้องจ่ายเพียงสองเหรียญเงินเพื่อเรียนรู้ทันทีที่ดึงป้ายออกก็มีเสียงโครมครามและผู้ลงทะเบียนก็พังประตูโรงเรียน แน่นอนร็อบบีไม่สนใจที่จะดูแลจำนวนคนที่ลงทะเบียนและจำนวนชั้นเรียนที่ต้องตั้งค่า ในฐานะผู้ถือหางเสือเรือเขาไม่จำเป็นต้องรู้ข้อมูลเฉพาะ เขาเพียงแค่ต้องรู้ทิศทางทั่วไปของการพัฒนาเวสไวทาวเขาเชื่อว่าด้วยความสำเร็จของเด็กฝึกงานกลุ่มแรกและทำเงินได้มากมาย ผู้คนจำนวนมากจะอยากไปโรงเรียนเพื่อศึกษาต่อ และจากนั้นจะนำไปสู่การก้าวกระโดดในระดับการศึกษาของเวสไวทาว เป็นหนึ่งพร้อมด้วยครูทั้งหกนี้คือสุกรแกะและโคหลายร้อยตัว ปศุสัตว์จำนวนมากนี้ถูกส่งมอบให้กับร็อบบีในราคาตลาดโดยกูกูและจีจิจากนั้นร็อบบีก็ขายต่อโดยมีกำไรขายส่งเล็กน้อยให้กับขุนนางทั้งสอง ขุนนางทั้งสองส่งคนรับใช้ไปยังเวสไวทาวซึ่งช่วยแก้ปัญหาความต้องการเนื้อสัตว์ของผู้คนในเวสไวทาวได้ทันที เมืองเวสวินที่กลมกลืนกันอย่างปลอดภัยในฤดูหนาวปี หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า เริ่มเคลื่อนตัวเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ มีนาคมมาถึงกลิ่นของฤดูใบไม้ผลิเริ่มปรากฏขึ้น ดอกตูมสีเขียวออกมาจากกิ่งก้านของต้นไม้ และดอกไม้เริ่มบานบนเนินเขา ชาวนาในเมืองเวสวินต่างเริ่มที่จะถูมือและเตรียมพร้อมที่จะทำงานใหญ่ ฤดูร้อนที่แล้วร็อบบีมาถึงนำอุตสาหกรรมที่มีแนวโน้มดีมาสู่เวสไวทาวนำความฝันของทุกคนมาสู่การบินอย่างไรก็ตามความหวังเหล่านี้ไม่เกี่ยวข้องกับความฝันของเกษตรกร พวกเขาไม่มีฟาร์มที่มีความสุขเหมือนร็อบพวกเขาได้แต่รอฤดูใบไม้ผลิเพื่อปลูกพืชผล และในที่สุดฤดูใบไม้ผลิก็มาถึง ในทันทีจะเห็นชาวนาทำงานหนักในทุ่งรอบเวสไวทาวพวกเขาปลูกเมล็ดพันธุ์ที่ล้ำค่ามาช้านานในทุ่งนา รดน้ำและใส่ปุ๋ยด้วยความหวัง ผู้ที่ต้องการโชคลาภกำลังปลูกบีทรูทแต่คนฉลาดที่เห็นว่าทุ่งรอบๆพวกเขาปลูกบีทรูทจึงปลูกข้าวสาลีในทุ่งของตนเองอย่างเงียบๆคนอื่นๆปลูกฝ้ายอย่างเงียบๆในขณะที่คนอื่นๆดื้อรั้นปลูกมันฝรั่ง ร็อบบีใช้การตรวจจับเพื่อสแกนทุ่งบนภูเขาด้วยระยะการมองเห็น ห้าพัน หลาโดยไม่รบกวนเขารู้ว่าคงเป็นเรื่องโง่ที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่เกษตรกรปลูกด้วยวิธีการบริหาร ไม่ว่าในกรณีใดมีเพียงกฎระเบียบของตลาดเท่านั้นที่เกษตรกรจะรู้ว่าต้องปลูกพืชแต่ละชนิดในปริมาณเท่าใดเพื่อให้ได้สัดส่วนของผลผลิตที่สมดุลมากขึ้นโดยไม่ทำลายโครงสร้างทางเศรษฐกิจของเมืองทั้งเมือง เจ้าพ่อ เสียงร้องของหัวหน้าเอลซี่ทำให้ร็อบบีกลับมาจากระยะไกล เขาหันกลับมามองหัวหน้าที่อยู่ข้างหน้าเขาแล้วถามว่ามีอะไรเหรอ หัวหน้าเอลซี่พูดด้วยความเคารพว่าท่านพ่อ วันนี้เป็นวันปล่อยตัวนักโทษกลุ่มแรกในเรือนจำเวสวิน คุณตกลงที่จะปล่อยพวกเขาเป็นการส่วนตัว เออจริงด้วย ร็อบมีความสุขที่เรียกว่านักโทษกลุ่มแรกที่ได้รับการปล่อยตัวจากกลุ่มแรงงานปฏิรูปเกิดจากอุบัติเหตุเมื่อ สิบห้า วันก่อน เมื่อ สิบห้า วันก่อนผู้คุมเรือนจำพร้อมด้วยนักโทษดีเด่น ยี่สิบ คนขนผักและผลไม้มาไกลจากเรือนจำหลังจากนั้นไม่นานผู้คุมก็มีอาการไส้ติ่งอักเสบเฉียบพลันและล้มลงกับพื้นโดยเอามือกุมท้องและไม่สามารถลุกขึ้นได้ สถานการณ์นี้อันตรายมากหากผู้ต้องขังที่กลับเนื้อกลับตัว ยี่สิบ คนฉวยโอกาสฆ่าผู้คุมแล้ววิ่งหนีไป เป็นไปได้ทีเดียวที่แม้แต่ผู้คุมเองก็อาจถูกฆ่าตายและรอให้ก็อดฟาเธอร์ฟื้นคืนชีพพวกเขา โดยไม่คาดคิดแทนที่จะฆ่าเขานักโทษที่เป็นแรงงานปฏิรูป ยี่สิบ คนช่วยพยุงเขาขึ้นและส่งเขาไปที่โบสถ์ซึ่งรอบรักษาเขาและช่วยเขาจากโรคไส้ติ่งอักเสบ แน่นอนว่าผู้คุมรู้สึกสะเทือนใจอย่างมากและร็อบก็พอใจกับผลงานของนักโทษเหล่านี้มากเช่นกัน หลังจากตรวจสอบบันทึกของพวกเขาเราได้เรียนรู้ว่านักโทษกลุ่มปฏิรูปผ่านแรงงานแต่เดิมนั้นเป็นต้นแบบของการปฏิรูปผ่านแรงงานและทำงานได้ดีในช่วงเวลาปกติ ดังนั้นหัวหน้าเอลซี่จึงมั่นใจและกล้าปล่อยให้พวกเขาออกจากคุกและถูกคุมขังโดยเรือนจำยามขนของ ร็อบบี้ตัดสินใจทันทีว่าเนื่องจากผลงานที่ดีของพวกเขา พวกเขาจะได้รับการนิรโทษกรรมและพิธีนิรโทษกรรมจะจัดขึ้นในวันนี้ แม้ว่าร็อบบี้จะขี้เกียจมากแต่เขาก็ยังทำตามที่เขาสัญญาไว้ เขาพูดด้วยรอยยิ้ม ซูฟามาผลักฉันไปที่คุก ซูโอฟารีบนำรถเข็นพิเศษของร็อบบี้กัดริมฝีปากล่างของเธอแล้วพูดว่าปกติคุณไม่ให้ลินเลี่ยนเข็นคุณเหรอทำไมวันนี้ฉันต้องผลักคุณด้วย ร็อบยิ้มและพูดว่าคุณไม่อยากเห็นการปล่อยคนของคุณด้วยตัวคุณเองหรือ บางทีหลังจากดูแล้วคุณอาจเต็มไปด้วยความหวังสำหรับอนาคตของคุณ มีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยในใจของซูโอฟานี่เป็นเรื่องจริง เธอคิดว่าร็อบจะเปิดเผยไม่ช้าก็เร็วว่าเขากำลังหลอกใช้เธอและบังคับครอบครองเธอ แต่ถึงเขาจะทำเช่นนั้นเธอก็ไม่สามารถหลบหนีได้และเขาอาจมองว่าเขาเป็นเพียงของเล่นเท่านั้น โดยไม่คาดฝันแม้ว่าฤดูหนาวจะสิ้นสุดลงและฤดูใบไม้ผลิก็ตามมา สิ่งนี้ทำให้เธอรู้สึกสบายใจไม่ใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้ที่จะใช้ชีวิตเป็นสาวใช้ทุกวัน แต่เธอสงสัยอยู่เสมอว่าร็อบบี้จะปล่อยเธอไปจริงๆหรือไม่เมื่อประโยคของเธอสิ้นสุดลง เธออยากเห็นด้วยตาตัวเองว่าสหายของเธอจะได้รับการอภัยโทษและปล่อยตัวจริงๆหรือไม่ ตอนที่ สองร้อยห้าสิบสาม การอภัยโทษพิเศษสำหรับนักโทษที่กลับเนื้อกลับตัว หลังจากการก่อสร้างอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายเดือน เรือนจำเวสวินได้กลายเป็นความสำเร็จทางสถาปัตยกรรมที่ทรงพลังและครอบงำ ครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่มากเกือบจะครอบคลุมทั้งหุบเขา ในอดีตนักโทษที่เป็นแรงงานดัดสันดานมากกว่าหนึ่งโหลถูกขังรวมกันอยู่ในห้องเล็กๆ แต่ปัจจุบันเรือนจำเวสวินมีห้องขังมากกว่า สองพัน ห้องแล้วนักโทษที่กลับเนื้อกลับตัวสามารถอยู่กันสองคนได้ และนักโทษที่ประพฤติตัวดีสามารถมีห้องขังของตัวเองได้ อาชญากรกลุ่มปฏิรูปผ่านแรงงานกลุ่มใหญ่นี้ทำงานทุกวัน โดยมีอาคารหลักของเรือนจำเป็นแกนหลัก พร้อมพื้นที่เพาะปลูกที่เปิดทุกหนทุกแห่ง สวนผลไม้ที่ปลูกไว้และต้นพริกไทยขนาดใหญ่อย่างไรก็ตามฟาร์มแห่งความสุขของร็อบมักจะเติบโตอย่างรวดเร็วด้วยต้นไม้ของพวกเขา และแน่นอนว่าต้นไม้เหล่านี้บางต้นจะถูกหัวหน้าเอลซี่ตัดและส่งมอบให้นักโทษดูแล กลายเป็นอุตสาหกรรมคุก ร็อบบี้ไม่สนใจเรื่องแบบนี้ดังนั้นอย่างช้าๆทั้งเวสไวทาวถูกรายล้อมไปด้วยพืชผลทุกชนิด ตอนนี้นักโทษที่กลับเนื้อกลับตัวในเรือนจำเวสวินเรียนรู้ที่จะเก็บพืชผล ทำน้ำตาลคั้นน้ำผลไม้ปอลูกไม้ผลและชงไวน์ผลไม้พวกเขาทั้งหมดกลายเป็นคนงานที่มีอำนาจทุกอย่าง อย่างไรก็ตามด้วยวิธีการนี้เรือนจำจึงมีรายได้และรายจ่ายของตนเอง ดังนั้นจึงง่ายต่อการเพาะพันธุ์การทุจริต เพื่อป้องกันการทุจริตแบบนี้ต้องมีสถาบันการเงินพิเศษทำบัญชีและคำนวณรายได้ แต่ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการจัดตั้งสถาบันของรัฐซึ่งเป็นปัญหาของสถาบันที่ร็อบเกลียด มันน่ารำคาญเล็กน้อย โดยธรรมชาติแล้วโอตาคุไม่ชอบยุ่งเกี่ยวกับระบบ เมื่อเมืองใหญ่ขึ้นก็จะมีสิ่งที่ต้องการระบบมากขึ้นเรื่อยๆ และมันก็จะน่ารำคาญมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ฉันควรทิ้งใคร ปัญหานี้หนักหนากว่าปัญหาที่เขาเคยเผชิญมาก่อน เมื่อซูโอฟามาถึงเรือนจำโดยผลักรถเข็นของร็อบบี้ซึ่งมีหัวหน้าเอลมาด้วย ผู้คุมหลายสิบคนรอเป็นเวลานานประตูคุกที่ไม่ค่อยได้ใช้เปิดออกเสียงดังทั้งสองข้าง ข้างในผู้คุมสองแถวในเครื่องแบบทำความเคารพร็อบในเครื่องแบบเห็นได้ชัดว่าซ้อมล่วงหน้า ร็อบพูดกับหัวหน้าเอลซี่ด้วยความโกรธว่าฉันหมายความว่าคุณยังมีเวลาสำหรับเล่ห์เหลี่ยมพวกนี้อีกไหม หัวหน้าเอลซี่พูดด้วยรอยยิ้ม คุณเข้าใจผิดแล้วฉันไม่ได้ขอให้พวกเขาทำพวกเขาเคยทำแม้กระทั่งตอนที่พวกเขาเป็นอัศวินเทมพลาร์พระสันตะปาปาส่งคนมาต้อนรับพวกเขาแบบนี้ แค่เสื้อผ้าที่พวกเขาสวมใส่ได้เปลี่ยนไปแล้ว ร็อบบี้ ฉันเกือบลืมไปแล้วผู้คุมเหล่านี้เคยเป็นอัศวินเทมพลาร์ผู้ชายที่มีความเป็นมืออาชีพในพิธีกรรมมากกว่าในสงคราม ร็อบต้องเพลิดเพลินกับพิธีการรักษาและค่อยๆเข้าไปในเรือนจำเวสวิน ป้ายขนาดใหญ่ถูกดึงขึ้นที่จัตุรัสขนาดใหญ่กลางเรือนจำ ซึ่งมีข้อความว่าเรายินดีต้อนรับผู้ว่าการสูงสุดของเวสไวทาวอย่างอบอุ่นให้เป็นประธานในกิจกรรมการนิรโทษกรรมของเรือนจำ ทันทีที่รถเข็นของร็อบบีถูกผลักเข้าไปใต้ห้องขังเขาได้ยินเสียงสองเสียงลูกบอลสองลูกที่เต็มไปด้วยกลีบดอกระเบิดออกและกลีบในลูกบอลก็กระจายไปทั่วใบหน้าของร็อบบีและซูโอฟา ร็อบบีให้ตายเถอะในจัตุรัสข้างหน้านักโทษแรงงานปฏิรูปมากกว่า สามพัน คนกำลังรออยู่ เมื่อพวกเขาเห็นการมาถึงของร็อบบีใบหน้าของผู้บัญชาการเกรซชาแมนโมตราและหัวหน้ามือสังหารล้วนแสดงสีหน้าของกลัวตรงกันข้ามเป็นทหารธรรมดาที่ใกล้ชิดกับร็อบ ท้ายที่สุดแล้วยิ่งมีคนทำงานในระดับล่างมากเท่าไหร่ พวกเขาก็ยิ่งรู้สึกถึงประโยชน์จากร็อบบีมากขึ้นเท่านั้น หัวหน้าเอลซี่ขึ้นไปบนแท่นสูงและตะโกนว่า ฟังฉันนะไอ้สารเลววันนี้เจ้าพ่อผู้ยิ่งใหญ่มาที่คุกเวสวิน เพราะวันนี้มีพวกคุณ ยี่สิบ คนที่กำลังจะเปลี่ยนจากอึเป็นมนุษย์ คุณควรจะขอบคุณที่ชีวิตบัดซบของคุณกำลังจะจบลง ร็อบบีเตะหัวหน้าเอลซี่ออกไปและคว้าสิทธิ์ในการพูด วันนี้ฉันมาที่นี่เพื่อยกย่องนักโทษที่กลับเนื้อกลับตัว ยี่สิบ คนที่ทำผลงานได้ดี ฉันเชื่อว่าเรื่องนี้ได้แพร่กระจายไปในหมู่พวกคุณแล้ว ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องพูดไร้สาระอีก กรุณามาที่เวที เป็นผลให้นักโทษแรงงานปฏิรูปทั้ง ยี่สิบ คนเข้าแถวเพื่อขึ้นเวที บอกตามตรงว่าความรู้สึกของพวกเขากระวนกระวาย แม้ว่าร็อบบีจะบอกแล้วว่าพวกเขาจะถูกปล่อยตัว พวกเขาก็ไม่กล้าเชื่อเต็มร้อย ที่ไม่น่าเชื่อไปกว่านั้นก็คือมันยังเร็วไปสำหรับโทษจำคุกสามปีที่ตกลงไว้พวกเขาถูกขังไว้เพียงฤดูหนาวเดียว แต่สามารถเปลี่ยนและปล่อยออกจากคุกได้ ซึ่งเกินความคาดหมายอย่างมากและทำให้พวกเขารู้สึกไม่จริงเล็กน้อย พวกเขากังวลว่าร็อบบีกำลังหลอกลวงพวกเขาท้ายที่สุดแล้วผู้คนจำนวนมากชอบที่จะซื้อมันฝรั่งลูกเล็กๆและการตกลงไปมักจะเกิดขึ้นกับขุนนางของอาณาจักรทะเลทราย คงเป็นเรื่องน่าสลดใจหากพวกเขาถูกเหล่าขุนนางหลอกแอและเล่นเป็นลิง นี่ไม่ใช่แค่สิ่งที่นักโทษปฏิรูปผ่านแรงงาน ยี่สิบ คนนึกถึงแต่ยังรวมถึงคนอื่นๆอีก สามพัน คนที่กำลังคิดอยู่ด้วย พวกเขากังวลว่าการปล่อยตัวเมื่อสิ้นสุดประโยคเป็นเพียงเรื่องตลกที่ยิ่งใหญ่ พวกเขาเป็นหนูที่ถูกแกล้งและร็อบบีเป็นแมว ร็อบรู้สึกยินดีที่ได้เห็นสิ่งของนิรโทษกรรมจำนวน ยี่สิบ ชิ้นต่อหน้าเขาโดยตั้งหน้าตั้งตารออนาคต แต่ในขณะเดียวกันก็เต็มไปด้วยความกังวลและระแวดระวัง สำหรับคนประเภทนี้เราต้องให้ยาที่แข็งแรงแก่พวกเขาเพื่อให้พวกเขามั่นใจอย่างมาก ดังนั้นร็อบบีจึงหยุดพูดเรื่องไร้สาระและโบกมือ ซูโอฟาให้สิ่งที่ฉันเตรียมไว้ล่วงหน้าแก่พวกเขา ซูโอฟาส่งเสียง อืมมอ แล้วหยิบกระเป๋าใบใหญ่ออกมาจากกระเป๋าหลังของรถเข็น เธอเปิดกระเป๋าและข้างในมีกองเหรียญเงิน ซูโอฟาไปหานักโทษที่กลับเนื้อกลับตัว ยี่สิบ คนและมอบเหรียญเงินให้พวกเขาคนละ ยี่สิบ เหรียญ เหรียญเงิน สี่ร้อย เหรียญเปล่งประกายในพริบตา เหลือเพียงถุงเปล่า นักโทษแรงงานปฏิรูปทั้ง ยี่สิบ คนมองดูเงินในมือด้วยใบหน้างุนงง เราพูดด้วยรอยยิ้ม เงินนี้เป็นโบนัสพิเศษที่มอบให้สำหรับผลงานที่ยอดเยี่ยมของคุณ ตอนนี้คุณเป็นอิสระแล้วและคุณสามารถรับเงินเป็นค่าเดินทางเพื่อกลับไปยังอาณาจักรทะเลทรายและกลับไปอยู่กับครอบครัวของคุณอีกครั้ง และถ้าคุณเป็นด้วยความเต็มใจที่จะเป็นพลเมืองของเวสไวทาวน์คุณสามารถใช้เงินนี้เพื่อเช่าบ้าน ซื้อของใช้ประจำวันและซื้ออาหารเพื่อที่คุณจะได้ตั้งหลักในที่ใหม่ได้ โห่ร้อง ความโกลาหลเกิดขึ้นในหมู่นักโทษที่กลับเนื้อกลับตัวมากกว่า สามพัน คน ไม่มีใครคิดว่าร็อบบีจะไม่เพียงปล่อยผู้คน แต่ยังแจกเงินด้วยเขาล้มล้างการรับรู้ของพวกเขามันบ้ามาก เมื่อเห็นใบหน้าที่เพิกเฉยของพวกเขา ร็อบก็พูดด้วยรอยยิ้ม อย่ามึนงงคุณไปได้แล้วคุณไม่อยากออกจากคุกบ้าบ้านนี้และรับอิสรภาพของคุณเหรอ ตอนที่ สองร้อยห้า สิบสี่ อยู่หรือกลับ ต้องการอิสระ ใช่ แน่นอนพวกเขาทำ แม้ว่าคุกจะกินได้และนอนหลับสบาย แต่ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ไม่มีอิสระ และมนุษย์ก็โหยหาอิสรภาพอยู่เสมอ แม้ว่าผู้ต้องขังที่ผ่านกระบวนการปฏิรูป ยี่สิบ คนจะรู้สึกมีความสุขที่นี่ แต่พวกเขาก็ยังคิดว่าพวกเขาจะมีความสุขมากกว่าเมื่ออยู่นอกคุก พวกเขามองอย่างระมัดระวังจากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง กลัวว่าทันทีที่พวกเขาแสดงท่าทีว่าต้องการจะออกไป ผู้คุมจะรีบวิ่งไปที่พัดลมเพดาน แต่หลังจากมองดูใกล้ๆไม่กี่ก้าวพวกเขาพบว่าผู้คุมไม่มีความตั้งใจที่จะหยุดพวกเขาไม่ให้ออกไป นักโทษที่กลับเนื้อกลับตัวคนแรกก้าวอย่างกล้าหาญและเดินอย่างตื่นเต้นไปตามทิศทางของประตูเรือนจำ อีก สิบเก้า คนรีบตามให้ทันและพักก็เดินออกไปด้วยแรงเหวี่ยงของงูยาว และทุกย่างก้าวที่พวกเขาทำนั้นกล้าหาญ พวกเขาเป็นนักโทษกลุ่มปฏิรูปผ่านแรงงานกลุ่มแรกของโลก และยังเป็นนักโทษกลุ่มปฏิรูปผ่านแรงงานกลุ่มแรกของโลกที่พ้นโทษ พวกมันไม่ต่างอะไรกับคนกลุ่มแรกที่กินปู ทีละก้าวทีละก้าวสู่ประตูเรือนจำ ยามยืนอยู่ข้างประตูและสำหรับรอบแล้วพวกเขาดูเหมือนยามที่มีเกียรติแต่ละคนดูเหมือนจะต้อนรับพวกเขา แต่สำหรับนักโทษที่กลับเนื้อกลับตัวแล้ว พวกเขาเป็นเหมือนผู้คุมนรกแต่ละคนดูดุร้ายและพร้อมที่จะหยุดพวกเขา พวกเขากลัวว่าทันทีที่ไปถึงประตูผู้คุมเหล่านี้จะรีบเข้ามาจับตัวพวกเขา ร็อบบี้ยิ้มและโบกมือออกไปให้พ้นทำไมคุณยืนอยู่ข้างประตูและทำให้พวกเขากลัว ผู้คุมคำนับร็อบบี้ทันทีและกระจายออกไปทั้งสองด้าน นักโทษที่กลับเนื้อกลับตัวทั้ง ยี่สิบ คนกลายเป็นผู้กล้าหาญ พวกเขาเร่งฝีเท้าขึ้นมองแต่ด้านหน้าและประตูและไม่มองสิ่งอื่นใดอิสรภาพอยู่ใกล้แค่เอื้อม แม้ว่าผู้คุมจะถูกหยุดแต่คุณต้องพยายามรีบออกไป พวกเขารีบออกจากประตูด้วยความเคร่งขรึมไม่ย่อท้อ ไม่มีใครมาหยุดพวกเขา ยืนอยู่นอกประตูคุกสูดอากาศแห่งอิสรภาพคน ยี่สิบ คนน้ำตาไหลและหันกลับมามองที่ประตูคุกที่อยู่ข้างหลังพวกเขา ผู้คุมเรือนจำกลุ่มใหญ่โบกมือให้พวกเขา รถเข็นของร็อบบี้โยกและเดินตามมาจากด้านหลังเขาโบกมือให้พวกเขาและพูดด้วยรอยยิ้มว่าเดินทางปลอดภัยระวัง แต่คุณจะยอมให้เราจากไปแบบนี้จริงๆเหรอ หรืออะไร ร็อบบี้พูดด้วยรอยยิ้ม คุณยังต้องการพึ่งพาฉันในการกินอยู่ไหม โอ้ ชัยโย คนทั้ง ยี่สิบ คนโห่ร้องอย่างสิ้นหวังเป็นเวลานานจากนั้นก็สงบลง พวกเขามองหน้ากันแล้วคนหนึ่งก็กระซิบว่าแผนของคุณคืออะไรคุณต้องการกลับไปที่ทะเลทรายหรืออยู่ที่นี่ ทหารคนหนึ่งชั่งเหรียญเงินยี่สิบเหรียญในมือมองดูน้ำสีเขียวที่อยู่ใกล้ๆและผลไม้ที่ขึ้นเป็นหย่อมใกล้ๆพลางกัดฟันแน่นและพูดว่าฉันจะไม่กลับไปอย่างที่คุณรู้ฉันเป็นอัศวินมัมลุกคุณไม่ทราบตำแหน่งของฉันเมื่อฉันกลับมา อีกสิบเก้าคนเงียบทันทีคำว่ามัมลุกฟังดูยิ่งใหญ่แต่จริงๆแล้วมีความหมายว่าทาสในภาษาของอาณาจักรทะเลทรายจริงๆกล่าวอีกนัยหนึ่งมัมลุกทั้งหมดเป็นทาสผู้ไม่กลัวความตายในสงครามและทำให้ศัตรูหวาดกลัวแต่ทันทีที่พวกเขากลับถึงบ้านพวกเขากลับเป็นสุนัขของขุนนางและพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะควบคุมชีวิตและความตายด้วยมือของพวกเขาเองพวกเขาต้องต่อสู้เพื่อชีวิตของพวกเขา ขุนนางคนไหนไร้ยางอายใช่ขุนนางชื่อโมตราทหารคนนั้นเก็บเหรียญเงินยี่สิบเหรียญไว้ในมือและกระซิบว่าคุณเห็นไหมว่าในเมืองเวสวินฉันได้รับการยอมรับจากก็อดฟาเธอร์ว่าฉันสามารถมีชีวิตอยู่ในฐานะพลเรือนได้ฉันยังสามารถมีทรัพย์สินส่วนตัวชิ้นแรกในชีวิตได้ด้วยฉันมียี่สิบเหรียญเหรียญเงินแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามฉันจะอยู่ที่นี่และอาศัยอยู่ที่นี่แม้ว่าจะต้องนอนในพงหญ้าข้างถนนทุกคืนก็ตามหากฉันกลับไปยังอาณาจักรทะเลทรายฉันจะยังคงเป็นทาสที่ต่ำต้อยและเงินจะไม่ใช่ของฉันและจะต้องมอบให้นายของฉันตุ๊ตู่นายโง่ของฉันยังอยู่ในคุกพ่อของฉันคืนผี หลังจากที่เขาพูดเช่นนี้แล้วนักโทษอีกแปดคนก็เข้ามาหาและพูดว่าใช่พวกเรารู้สึกแบบเดียวกัน พวกเราก็เป็นมัมลุกเช่นกันและพวกเราก็ไม่ใช่คนเมื่อเรากลับไปแต่ถ้าพวกเราอยู่ที่นี่ตราบเท่าที่พวกเราเต็มใจทำงานไม่มีเหตุผลใดที่เราจะใช้ชีวิตอิสระไม่ได้ เหลือเพียงสิบเอ็ดคนที่รู้สึกยุ่งเหยิงหนึ่งในนักรบมาเชเต้ถอนหายใจฉันไม่เหมือนคุณฉันไม่ใช่ทาสฉันเป็นทหารเกณฑ์ฉันต้องกลับบ้านเกิด ฉันมีแม่ภรรยาและลูกและพวกเขายังรอฉันอยู่ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ไม่งั้นครอบครัวของฉันจะเป็นห่วงและร้องไห้ทั้งวัน ทันทีที่เขาพูดเช่นนี้คนอีกเจ็ดคนก็อยู่ข้างๆใช่เราต้องกลับเหมือนกันครอบครัวของเรายังรอเราอยู่ ทันใดนั้นค่ายสองค่ายที่แตกต่างกันก็ก่อตัวขึ้นมีเพียงสามคนเท่านั้นที่ยังลังเลใจไม่รู้ว่าจะกลับบ้านหรืออยู่ต่อดี เนื่องจากคนยี่สิบคนนี้ถูกปล่อยตัวในกลุ่มเดียวกันจริงๆแล้วพวกเขามีความรู้สึกเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันและไม่เต็มใจที่จะแยกจากกันแต่ตอนนี้พวกเขาถูกบังคับให้เลือกเส้นทางชีวิตที่แตกต่างกันสองทางและต้องทนทุกข์ทรมานเช่นเดียวกับกลุ่มเพื่อนดีเพื่อนดีที่เพิ่งจบจากมหาวิทยาลัยความรู้สึกหลังเลิกเรียน ทันใดนั้นร็อบก็เดินเข้ามาจากด้านข้างและพูดด้วยรอยยิ้มว่าคุณกำลังคิดจะกลับไปเพราะครอบครัวของคุณต้องการให้คุณกลับไปหรือคุณแค่รู้สึกว่าอยู่ที่นี่ไม่ดีเท่าอยู่ในทะเลทราย อัญประกาศคู่เพราะครอบครัวของเราแน่นอนพวกผู้ชายกระซิบว่าถ้าเราไม่มีสายสัมพันธ์ทางครอบครัวใครจะอยากกลับไปยังที่ที่ทรายพัดมาตลอดทั้งวัน คุณไม่รักแผ่นดินเกิดของคุณเหรอรอบถามรักหลายคนพูดพร้อมกันว่าแต่ไม่จำเป็นต้องยึดติดกับมัน รอบยิ้มฮ่าฮ่าฮ่าน่าสนใจถ้าอย่างนั้นทำไมคุณไม่พาครอบครัวของคุณไปด้วยล่ะ ฮะพวกเขาประหลาดใจไม่เป็นไรแน่นอนร็อบบี้กล่าวว่าฉันได้ให้สิทธิ์คุณในการเป็นพลเรือนในเวสไวทาวน์เนื่องจากตอนนี้คุณได้รับการยอมรับว่าเป็นพลเรือนของเวสไวทาวน์แน่นอนว่าคุณสมควรพาครอบครัวของคุณมาที่เวสไวทาวน์เพื่ออยู่อาศัย แปดคนที่จะกลับไปมีความสุขมากทั้งสี่คนที่ยังลังเลว่าจะกลับไปหรืออยู่ตอนนี้แน่ใจว่าพวกเขาวางแผนที่จะกลับบ้านเกิดก่อนและลองดูหากพวกเขารู้สึกไม่สบายใจที่นั่นพวกเขาจะพาทั้งครอบครัวย้ายไปที่เวสไวทาวน์ทันที หลังจากนั้นทั้งยี่สิบคนก็กอดกันไฮไฟฟ์และตกลงที่จะเจอกันในวันพรุ่งนี้ ซูฟายืนอยู่ข้างหลังร็อบบี้ถือรถเข็นของร็อบบี้ตาของเธอจับจ้องไปที่เพื่อนร่วมชาติของเธอดูพวกเขาโห่ร้องและอดคิดไม่ได้ว่าร็อบบี้ผู้ชายคนนี้จะปล่อยพวกเขาไปจริงๆกล่าวคือถ้าฉันประพฤติตัวดีฉันจะเป็นอิสระในสามปีหรือไม่อาจคงจะดีมาก